ล่าสุดตอนนี้นะคะทางครม.เขาก็มีการเห็นชอบเรื่องของการปรับปรุงพรบการประกอบธุรกิจของคนต่างด้าวปี สองพันห้าร้อยสี่สิบสอง เป็นการลดอุปสรรคในเรื่องของการประกอบอาชีพนั่นเองนะคะโดยทางคณะรัฐมนตรีก็ได้มีมติเห็นชอบในหลักการโดยได้มีการมอบหมายให้ทางกระทรวงพาณิชย์มีการพิจารณาปรับปรุงพระราชบัญญัติการประกอบธุรกิจคนต่างด้าวปีพุทธศักราช สองพันห้าร้อยสี่สิบสอง โดยมีการเร่งด่วนเพื่อที่จะลดอุปสรรคในการประกอบอาชีพของประชาชน แล้วก็ส่งเสริมเรื่องของการพัฒนาเศรษฐกิจการค้าการลงทุน และเพิ่มขีดความสามารถในการแข่งขันของประเทศตามรัฐธรรมนูญแห่งราชอาณาจักรไทย ยุทธศาสตร์ชาติ และก็นโยบายของคณะรัฐมนตรีต่อไปนั่นเอง ตามที่ทางสำนักงานคณะกรรมการกฤษฎีกา หรือว่าสคก.ได้มีการเสนอนั่นเองนะคะ
เนื่องจากพระราชบัญญัตินี้นะคะบังคับใช้มาเป็นเวลา ยี่สิบห้า ปีค่ะ และเดิมนะคะเน้นการปกป้องผู้ประกอบการภายในประเทศที่สอดคล้องกับกฎหมายของต่างประเทศในช่วงทศวรรษนะคะที่ปี หนึ่งเก้าเจ็ดศูนย์ ซึ่งไม่สอดคล้องกับสภาพทางเศรษฐกิจและพัฒนาการทางเทคโนโลยีที่เปลี่ยนแปลงไปในปัจจุบัน เป็นเหตุให้ผู้ประกอบการไทยค่ะไม่เร่งพัฒนาเรื่องของศักยภาพและความสามารถในด้านการแข่งขันเนื่องจากได้รับการปกป้องอย่างเข้มข้นจากกฎหมายดังกล่าว รวมถึงมาตรการกฎหมายในเรื่องดังกล่าวค่ะก็ไม่เอื้อต่อการเคลื่อนย้ายการประกอบธุรกิจแห่งอนาคตที่เข้ามาในประเทศไทย เป็นผลให้ความสามารถในการแข่งขันของประเทศอยู่ในระดับที่ต่ำค่ะเมื่อเทียบกับประเทศอื่นๆ รวมถึงค่ะส่งผลกระทบต่อการประกอบธุรกิจแห่งอนาคตโดยเป็นธุรกิจที่ก่อให้เกิดการพัฒนาเศรษฐกิจและอุตสาหกรรมที่เกี่ยวข้องอย่างก้าวกระโดดและส่งผลให้ผลิตภัณฑ์มวลรวมในประเทศมีอัตราการจ้างงานและจำนวนภาษีที่ทางภาครัฐจัดเก็บได้มีการปรับตัวเพิ่มขึ้นอย่างมากนะคะโดยมีนัยสำคัญ
ค่ะนะคะก็ถือว่ามันเป็นนัยสำคัญอีกอย่างหนึ่งเช่นเดียวกันนะคะไม่ว่าจะเป็นเรื่องของธุรกิจสตาร์ทอัพนะคะซึ่งก็เป็นธุรกิจที่ใช้เรื่องของนวัตกรรมแล้วก็เทคโนโลยีขั้นสูงซึ่งก็มีลักษณะพิเศษนะคะในการที่จะประกอบกิจการทั้งในเรื่องของการนำเสนอผลิตภัณฑ์แล้วก็การระดมทุนจากนักลงทุนไทยแล้วก็นักลงทุนต่างชาติซึ่งกระทบต่อสัดส่วนการถือหุ้นของผู้ประกอบการที่ลดน้อยลงนั่นเองนะคะก็เมื่อมีการระดมทุนเพิ่มมากขึ้นจนทำให้สัดส่วนการถือหุ้นของนักลงทุนเพิ่มมากขึ้นแต่อย่างไรก็ดีนะคะทางพระราชบัญญัติการประกอบธุรกิจของคนต่างด้าวปี
ค่ะ
สองพันห้าร้อยสี่สิบสอง ได้มีการกำหนดเรื่องของสัดส่วนการถือหุ้นของคนต่างด้าวรวมทั้งประเภทธุรกิจที่ห้ามคนต่างด้าวประกอบกิจการอันส่งผลกระทบต่อการขยายกิจการของธุรกิจสตาร์ทอัพและก็อาจส่งผลกระทบต่อเศรษฐกิจของประเทศไทยในภาพรวมก็เลยมีการมอบหมายให้ทางกระทรวงพาณิชย์มีการดำเนินการปรับปรุงเรื่องของพระราชบัญญัติการประกอบธุรกิจของคนต่างด้าวปี สองพันห้ ร้อยสี่สิบสอง โดยเปลี่ยนจากการปกป้องเป็นการเสริมสร้างศักยภาพในการแข่งขันแทนนั่นเองนะคะ โดยคำนึงถึงศักยภาพและก็การเพิ่มความสามารถในการแข่งขันของผู้ประกอบการไทยในธุรกิจต่างๆ โดยเร่งด่วนเพื่อที่จะลดอุปสรรคในการประกอบอาชีพของประชาชน ส่งเสริมการพัฒนาเศรษฐกิจการค้าการลงทุน แล้วก็เพิ่มขีดความสามารถในการแข่งขันของประเทศ ตามรัฐธรรมนูญแห่งราชอาณาจักรไทย ยุทธศาสตร์ชาติ และก็นโยบายของคณะรัฐมนตรีต่อไปนั่นเองค่ะ โดยทางกระทรวงการคลัง กระทรวงพาณิชย์ กระทรวงมหาดไทย กระทรวงแรงงาน สำนักงานสภาพัฒนาการเศรษฐกิจและสังคมแห่งชาติ และสำนักงานคณะกรรมการส่งเสริมการลงทุน พิจารณาแล้วเห็นชอบไม่ขัดข้อง โดยทางกระทรวงการคลังก็เห็นว่าการปรับปรุงพระราชบัญญัติการประกอบธุรกิจคนต่างด้าว ปี สองพันห้าร้อยสี่สิบสอง ควรคำนึงถึงประเภทของธุรกิจ แล้วก็สัดส่วนการลงทุนที่เหมาะสม รวมทั้งระดับการพัฒนาของแต่ละประเภทธุรกิจภายในประเทศ เพื่อให้สอดคล้องกับกฎหมายแล้วก็หลักเกณฑ์อื่นๆที่เกี่ยวข้อง โดยเฉพาะหลักเกณฑ์ที่ได้กำหนดไว้กับการประกอบธุรกิจคนต่างด้าว ประกอบพิจารณาในเรื่องนี้ด้วยนั่นเองนะคะ นี่ก็เป็นการอัปเดตเรื่องของการส่งเสริมเรื่องของผู้ประกอบการนะคะของคนต่างด้าวนั่นเองค่ะ
ค่ะ